มหางานบุญพิธีเททองหล่อพระพระปางรำพึงทรงปรกความสูง สองเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เพื่อนำไปประดิษฐาน ณ อุโบสถวัดห้วยตะแกระ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อนำไปให้พุทธศาสนิกชนชุมชนหมู่บ้านวัดห้วยตะแกระได้กราบไหว้บูชาและประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา นำโดยคุณลัดดา ธรรมวิสุทธิวรากร และคุณชยรบอ่องยิ้ม คุณมีนและคุณสุทธินี ธรรมวิสุทธิวรากร พร้อมด้วยบุตรชายและบุตรสาว และวันนี้ยังเป็นวันมหาฤกษ์งามยามดี ทำพิธีเปิดโรงงานทำธุรกิจ ลำดับที่หนึ่งคือธุรกิจเทียนพรรษาในนามเทียนไอยรดา ธรรมวิสุทธิ์ และลำดับที่สองทำธุรกิจขี้ผึ้งหล่อพระ ในนามขี้ผึ้งหล่อพระเบอร์หนึ่งเจ๊เล็ก และลำดับที่สามธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตรไปต่างประเทศ ในนามบริษัทกวางดาอินเตอร์เทรด สนใจสามารถสอบถามที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก สาม สี่ เก้า สี่ โรงงานเทียนไอยรดา ธรรมวิสุทธิ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะวันนี้นะคะเป็นวันที่เลิกมงคลชัยยิ่งนะคะ เรามีการงานพิธีเททองหล่อองค์พระสูงถึงสองเมตรห้าสิบนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดนะคะ เปิดโกดังด้วยนะคะ ของคุณอาอีนะคะค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณอาอีคุณรัตดาค่ะ
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะก่อนอื่นดิฉันรัตดาธรรมวิสุทธิวรากร แต่ส่วนมากก็ร้อยพันคนจะเรียกอาอีหมดนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ จากการดูของพราหมณ์แล้วก็ของพระที่วัดบางตะแกะนะคะ จากพราหมณ์ที่ท่านออกมาจากในวัง ท่านได้มาดูว่าวันนี้เททองหล่อพระแล้ว ท่านเลยแนะนำให้ขึ้นในโรงงานใหม่ทีนั้นโรงงานนี้เป็นโรงงานใหม่แต่ยังสร้างไม่เสร็จ อ่า อ่า ดิฉันเป็นคนที่แบบกอบกู้ขึ้นมา มีเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงอยู่คนเดียวจนได้ลูกเขยอีกคนหนึ่งมาช่วยบูรณะ นะคะ แล้วบัดนี้ก็ครอบครัวเต็มพร้อมพร้อมทุกอย่าง ค่ะ จึงคิดว่าอยากจะมีการหล่อพระเพื่อจะเข้าไปหล่อหล่อถวายที่พระพุทธพระพุทธรูปที่ในโบสถ์ ค่ะ ในอุโบสถค่ะ วัดห้วยตะแกะนะคะ ค่ะดิฉันดีดีใจมากที่ทุกคนได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ
วัดห้วยตะแกะอำเภอลาดยาว
เดี๋ยวเรียนเรียนเรียนคุยกับคุณชัยลบนะคะ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพลเอกพงเทพเทพประทีปนะครับแล้วก็ท่านพลเอกประดิษฐ์ บุญเกิดนะครับท่านพลตรีสอนชัยแก้วนพพร้อมด้วยคณะนะครับที่เดินทางมาเป็น ให้เป็นเกียรติในงานของเรานะครับแล้วก็ท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณขอให้ บุญกุศลในวันนี้นะครับที่ทุกท่านได้ร่วมกันเททองหล่อพระที่โรงงานของเราเนี่ยนะครับส่งผลน้อมนำให้เกิด ความสุขความเจริญนะครับท่านทุกท่านที่มาร่วมเนี่ยคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราให้น้องกวางนะคะค่ะพูดสักนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ กวางนะคะ ชื่อสุทธินีธรรมวิสุทธิวรากรค่ะ เดี๋ยวกวางจะขอแนะนำธุรกิจของครอบครัวสักหน่อยนะคะ เริ่มจากลำดับที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทางนี้นะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
โรงงานเราทำเทียนพรรษาด้วยค่ะ
แล้วลาลาเลยนะครับ ก็ขอให้เจริญเจริญขอให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรมาไม่มีนามบัตรคุณนะ
สาธุค่ะ
อ๋อให้ให้ให้ดิดก็ได้ให้ได้
ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ อ๋อ อันนี้พูดได้เลยเหรอคะ
งั้นโดนอยู่กลางแดดไม่นั่นเหรอ
มีสีเขียวถ้าสีเขียวได้
อ๋อ
ฮัลโหล
ครับครับ อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แนะนำของโรงงานนี้มีอะไรมั่งคะ
ค่ะ ค่ะโรงงานกวางมีธุรกิจอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือทำเทียนพรรษา ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาพอดีก็เรียนเชิญนะคะ มาอุดหนุนกันค่ะ เทียนพรรษาของเราจะมีหลายไซส์ เริ่มตั้งแต่ไซส์ห้า ไซส์หนึ่ง ไซส์สอง ไซส์หก ไซส์สิบสองนะคะ จนใหญ่ที่สุดจะเป็นไซส์ อ่า สิบห้ายาว สามสิบกิโลค่ะ จะสูงเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะ โรงงานเราเป็นราคาส่งเลย เพราะเราส่งให้ต่อให้ตามวัดตามอย่างอื่นอีกทีหนึ่ง ตามวัดตามอะไรอีกทีหนึ่ง ชื่อโรงงานไอรดาธรรมวิสุทธ์นะคะ ค่ะ แล้วเรามาต่อด้วยขี้ผึ้งหล่อพระ ค่ะ ขี้ผึ้งหล่อพระ อ่า ขี้ผึ้งหล่อพระเนี่ยเราจะใช้ในนามของเจเล็กเบอร์หนึ่ง เพราะว่าทำมานานแล้ว ทำมาคุณแม่สร้างมาก็ประมาณสามสิบปีค่ะ สามสิบถึงสี่สิบปี เราจะใช้ขี้ผึ้งตัวนี้ในการหล่อพระพุทธรูป ก็คือหล่อองค์เนี้ยที่เราหล่อกันอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ เราใช้ เราใช้ ขี้ผึ้งตัวนี้ในการหล่อด้วย และเททับด้วยทองเหลือง แล้วก็เทด้วยทองคำอีกทีหนึ่ง นะคะ พระพุทธรูปองค์นี้หล่อด้วยทองคำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ อันนี้คือขี้ผึ้งหล่อพระที่โรงงานเราผลิต อันนี้คือตัวคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ แต่ตัวเนี้ยเราใช้ทำเกี่ยวกับการหล่อพระหล่อจิวเวลรี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ และอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นสินค้าเกษตร เป็นตัวยางไม้นะคะ อันนี้คือขี้ผึ้ง เบอร์หนึ่งค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสินค้าเกษตร เป็นยางไม้ ไอตัวนี้กวางส่งออกไปประเทศอินเดียค่ะ สำหรับบูชาเหมือนกันค่ะ ครอบครัวเราก็มีอยู่สามธุรกิจแค่นี้แหละค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ